ใต้วงแขนดำคล้ำ มะขามเปียกและโยเกิร์ตจัดการได้ค่ะ สาวหุ่นดีผิวขาวมีออร่า แต่ถ้าใต้วงแขนดำคล้ำ ก็ทำให้ขาดความมั่นใจในการแต่งชุดสายเดี่ยวเกาะอกได้ค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีที่จะขจัดปัญหาใต้วงแขน เพื่อเพิ่มความมั่นใจ พร้อมแต่งชุดสวยโชว์ความขาวโอโมมีออร่าตลอดทั้งตัวได้ วันนี้นานาสาระมีเคล็ดไม่ลับที่หาส่วนผสมได้ง่ายๆ ใช้แล้วได้ผลดีมาฝากกันค่ะ นั่นคือ สูตรโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ผสมกับมะขามเปียก พลังมะขามเปียกเพียวๆ อาจจะดูว่ารุนแรงสำหรับผิวบอบบางอย่างบริเวณรักแร้เกินไป เพื่อลดพลังการกัดให้อ่อนลง ให้นำเนื้อมะขามเปียกมาผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ใช้มือขยำให้ส่วนผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาขัดรักแร้ให้ทั่ว ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละครั้ง รักแร้จะขาวและนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สูตรธรรมชาติแบบนี้อาจต้องใช้เวลาในการลดความหมองคล้ำลงไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลดไปในการทำเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งใจร้อน ทำบ่อยๆ จะให้ผลที่ดี และไม่เป็นอันตรายต่อผิวเหมือนกับใช้สารเคมีค่ะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน